สวัสดีเพื่อนๆชาวช่อง Tanarot Channel กันทุกคนกันด้วยนะครับและชาว Identity V กันทุกคนกันด้วยนะ หลังจากที่ห่างหายไปกับเกมนี้นานนานก็กลับมาแล้วนะอ่ะแล้วก็อนาคตก็จะลงคลิปเกมเล่นนะทุกคน แต่ก่อนจะลงคลิปก็มาสุ่มลูกแก้วกันก่อนดีกว่าของซีซั่นนี้นะ ฉันก็ทำการเล่นไปบ้างแล้วนะ ก็ขอยอมรับสารภาพเลยว่าซีซั่นนี้ฉันเล่นน้อยมากจริงๆ ลูกแก้วคือแบบได้น้อยกว่าทุกซีซั่นเลยนะอ่ะก็มีลูกแก้วของนิตันเลยนะ ลูกแก้วที่สามเออไม่ใช่ดิ เอส สามสิบเอ็ด แก่นที่หนึ่งนะ ก็เป็นของซีซั่นสามสิบเอ็ด นะไอ้สามสิบห้าขออภัย และนี่ก็เป็นของซีซั่นของแข่งนะ ซี โอ เอ อ่ะก็สวยเหมือนกันนะสำหรับของตู้แมงมุมอันนี้ก็เป็น ซี โอ เอ นะทุกคนมีห้าตัวเนี่ยอ่ะแล้วก็อีกอันหนึ่งนะก็คือ skin ใหม่กับตัวละครใหม่นะก็ของลูกแก้ว เอส สามสิบห้า แก่นที่สามนั่นเองนะก็อยากได้ทุก skin เลย อยากได้ทุก skin เลยอ่ะอันนี้ก็เป็นของซีซั่นแรงนะทุกคนซีซั่นลูกแก้วก็เป็นของต้นเรือนะซึ่งสวยมากสวยมากเลยค่ะ daddy อ่ะอันนี้ก็เป็นลูกแก้วที่เกมแจกนะทุกคนแจกเรื่อยๆก็เป็นเครื่องประดับให้เราเลือกนะอ่ะฉันก็เลือกเป็นของน้องป๊อกแป๊กหรือน้องตาบอดไปแล้วนะอ่ะก็ โอเคฉันก็จะพาไปดู skin ก่อนละกันนะเริ่มตั้งแต่แก่นที่หนึ่งก่อนละกันนะก็เป็นของบาร์เทนเดอร์ skin สีม่วงนะก็นักพิสูจน์อักษรความสวยเป็นทรงร่างเจที่สวยมากสวยดีนะเป็นแบบเรียบๆหรูๆแต่ว่าดูเจดูสวยมากอ่ะอันนี้ก็คือ daddy ค่ะ daddy daddy คือของอันเดนะเครื่องตัดกระดาษชื่อ skin กับคือ skin มันคนละเรื่องกันเลยนะ <laughs> อะไรกันครับเนี่ยการแต่งชื่ออ่ะแล้วก็ของนักสำรวจ skin ทองนะของตู้นี้ก็ชื่อบรรณาธิการหนังสือพิมพ์อืม ให้ดูเต็มๆเลยนะก็ เออดูเก่า ดูหล่อดู daddy ดูป่า เออคุณป่าขานะเออดูดูดู ดูความหนวดความเข่าความไร อ่าสำหรับตู้นี้ก็คือแบบว่า ของนักสำรวจนะอ่ะมาสู่ตู้นักแข่งกันดีกว่านะก็เป็นของซีซั่นของพวกพวกเกมแข่งกันทุกคนอันนี้ก็คือของ อะไรนะสาวน้อย เออแคเออเคอร์เซอร์หรอโอ้อ๋อเคอร์เซอร์นะเมื่อกี้อ่ะอันต่อไปก็คือของเชียร์ลีดเดอร์สปีดฟาวเดอร์อ่ามีแต่ฟาวมีแต่ความว่าเดอเดอร์นั้นเลยนะหนู อืม คือ skin ระดับม่วงดูเก่ามากควรซ่อมด่วน <laughs> อ่ะโอเคอันต่อไปก็คือนักเชิดหุ่นนะ Reconstruction อ่าก็โอเคนะ ก็โอเคอยู่โอเคอยู่ ฉัน ก็เล่นหลายตัวนะในตู้นี้แต่ว่าไม่ถูกใจเลยสัก skin <laughs> แต่ถ้าได้มาก็ดีใจอ่ะแล้วก็ของนักบินหอเตือนภัยน่าจะเป็นผู้เป็นคนที่สุดแล้วนะในทั้งหมดนี้ เพราะว่าชิ้นส่วนในร่างกายรู้สึกเหมือนจะเป็นคนอยู่เลยนะ เพราะเพราะ skin อื่นรู้สึกเหมือนจะเป็นแบบว่าไม่ค่อยเป็นคนเท่าไหร่แล้วอ่ะแล้วก็ skin ทองของปีศาจแมงมุมเมคาแคเรีย อืมดูทรง สวยมาก ดูทรงสวยมาก คือเห็นรูปโปรโมทแล้วคือสวยจริงๆนะ skin นี้ มันไม่ใช่รูปเป็นเป็นคลิปอะทุกคน สวยจริงๆอ่าแต่ว่าฉันไม่ชอบอยู่อย่างหนึ่งก็คือ ไข่พวงสองฟองอยู่ข้างหลังนะคืออะไร <laughs> คืออะไรฉันงงมากเห็นไหมทุกคนเนี่ย หา อึ้งเกิน <laughs> มันคืออะไร ช่วยบอกอธิบายที อ่ะก็สวยอยู่แต่ว่าไม่ชอบไข่น้องเท่าไหร่นะน้องเป็นผู้หญิงอ่ะก็ไปดูมาดูตู้นี้กันดีกว่านะอ่ะอันแรกก็คือยามหมายเลขที่สิบหกนะคุณบลูเกร บลูเกรสนะอ่ะก็เป็นของน้องถังนั่นเองก็ข้ามไปดีกว่าฉันไม่เล่น <laughs> อ่ะอันนี้คนสวนก็นิมิตทิวริปอืมความสวยความแบบว่าทิวลิปทิวใจ คือสวยมาก แบบสวยจริงๆทุกคนอยากได้เวอร์ อ่ะ skin สีม่วงนะอันนี้อ่ะอันต่อไป skin ของสีทองนะจำกัดของตู้นี้ก็คือ นักอุตุนิยมวิทยาวินอะไรเซลเดอร์อืม เมื่อยจังเลยค่ะพี่เออหยิบออกมาขนมอืมขนมอีกอะไรนะนี่โอ้ เออ อ่ะมันกินได้เหรอ <laughs> มันกินได้เหรอโอ้น่าจะเป็นสายไหมที่ดูเก่ามากนะอ่ะก็เป็น skin ที่สวยเหมือนกันนะอยากได้เวอร์อ่ะโอเคนะเดี๋ยวเราก็มาเตรียมตัวสุ่มกันเลยดีกว่านะมีทั้งหมดอยู่ที่สองร้อยเก้าสิบห้าลูกนะรวมทั้งหมดทั้งลูกแก้วทั้งอะไรทุกทุกสิ่งทุกอย่างในลูกแก้วนี้นะอ่ะมาสุ่มกันเลยดีกว่าปัว มาก็เอาตั้งแต่ที่แก่นที่หนึ่งเลยนะทุกคนก็ skin ม่วงสัก skin หนึ่งก็ได้นะมีแค่สี่สิบลูกไม่ถึงหกสิบลูกด้วยถ้าหกสิบลูกมันจะการันตี skin ม่วงหนึ่ง skin ไงทุกคนอ่ะลูกเออสิบลูกแรก ไม่ได้อะไรเลยได้อะไรโอ้โหได้งูหางกระดิ่งของเกอิชามาทำไมก่อนหนูฮาเจ โอ้ที่เหลือก็คือเกลือล้วนโอ้โห เปิดต่อไปก็คือฟ้าเหมือนเดิมไม่มีอะไรเลยโอ้โอ้นี่มันกัปตันกราฟิตี้ของเชลีเดอร์ skin ก็สวยดีนะแต่ว่ามันเป็น skin ระดับฟ้าไงซึ่งมูลค่ามันไม่ได้สูงมากขนาดนั้นนะทุกคนอ่ะก็อยากได้ skin ม่วงจังเลยอย่างน้อย skin ม่วงสักหนึ่ง โอเคฉันหวังสูงไปหรอคือจะเปิดการันตีเลยหรือไงหา <laughs> จะให้เปิดการันทงการันตีเลยหรือไงมันก็แรงเกินนะคุณพี่เอาสักหนึ่งนะอีกสามสิบลูกถึงจะได้ระดับ A ขึ้นไปแต่เราเหลือสิบลูก โอเค <laughs> โอเค ตู้นี้เราปล่อยผ่านก็ได้นะ daddy เรา daddy เราไม่รักเรา daddy ไม่ support เรา daddy ไม่ยอม support เรางั้นเราก็เปลี่ยนอันดีกว่า อ่ะ ก็มาเป็นของตู้ ซี โอ เอ มาดีกว่านะ ซี โอ เอ มันก็ไม่ได้จำกัดอะไรหรอก ก็แบบว่าไม่ได้ limited อะไรขนาดเท่ากับตู้อื่นหรอกนะ แต่ว่ามันเป็น skin ของพวกเกมแข่งเนอะ ก็สวยดี ก็อยากได้ อยากได้เหมือนกัน เพราะว่าตู้นี้ก็มีตัวละครเล่นอยู่หลายตัวนะ เกือบทุกตัวเลยยกเว้นนักบินนั่นแหละทุกคนทุกคน อ่ะ ก็สิบลูกแรก โอเค มั่นเกินไม่มีอะไรออกเลย <laughs> คือปกติเราจะได้มาแล้วนะ skin ม่วงหนึ่ง skin นะ คือเปิดขนาดนี้เราเรายังไม่ได้อะไรเลยอะคือแรงเกิน ก็คือคือ โอ้แต่ละอย่างแต่ละมื้อแต่ละ day skin แต่ละอย่างนะ เขียวทั้งนั้น <laughs> อ่ะสิบลูกต่อไป ความเกลือมันมีอยู่จริง คือของฟรีเราหวังลุ้นไม่ได้เลยเหรอ คือหรือว่าเราใช้ดวงไปกับการเปิดทองที่ได้ได้ทองคลิปก่อนก่อนหน้านี้มาหมดแล้ว ประมาณ สามสี่ skin นู่นน่ะทุกคน แต่ก็อีกสักอีกสักอันหนึ่งได้ไหมคลิปนี้เพื่อแบบ เป็นของหวาน อ่ะ เปิดทีละหนึ่งลูกไปก่อนนะ สักสิบลูก เพราะว่าเดี๋ยวมันจะหมดเร็วไปเผื่อหนึ่งลูกมันออก แต่มันก็ไม่ออก อ่ะหนึ่งลูกต่อต่อไป <laughs> บูดอ่ะ แรงเกินคุณพี่ อ่ะ อันหนึ่งลูกต่อไป โอ้ ขาวดุจหินเหรอ ชืบต่อไป เขียวซะขนาดนั้นขาวแบบไหน อายรูปโปรไฟล์อ่ะต่อไป คือเราจะมีโอกาสได้ โอ้ ซี โอ เอ ของฟิตแมนนะ ก็ไม่อยากได้จ้า ต่อไป ขาวดุจหินอีกแล้ว <laughs> พี่ไม่ทำไมขนาดนั้นนะครับพี่ อีกสามลูก อีกสองลูกเท่านั้นนะ บัว ก็ สักหนึ่งเถอะนะเกมจ๋า จุบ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  นะ dev จี เอ็ม นะผู้พัฒนาเกม จงออกมาสักหนึ่ง หนึ่งลูกสุดท้ายแล้ว โอเค แล้วก็เหลือสิบลูกสุดท้าย ไม่ออกอะไรเลยเหรอ บูดอ่ะ ก็มาสิบลูกสุดท้ายนะ ของของ C ซี โอ เอ ก็เปิดไปแล้วสามสิบฉบับ ไม่ได้อะไรเลย <laughs> ไม่ได้อะไรเลย ก็แรงอยู่ ได้ skin ระดับฟ้ามาแทน ก็โอ้โหแต่สวยนะ แต่ว่า มันไม่ใช่ skin ระดับม่วงอ่ะ มันก็เท่านั้นนะทุกคน อ่ะ อันนี้เราได้การันตีแน่ๆนะ สีม่วงหนึ่งอัน แต่เราจะได้อันไหนก็ขอเป็นแค่ทิวลิปนะ นิมิตทิวลิปเท่านั้นกำลังจะดี มันกำลังดี หรือไม่ก็ skin ทองมาเลยแบบมั่นๆเก๋ๆ มาปลอบใจปลอบโยนกันหน่อยนะ จุ๊บๆ อ่ะ ก็ เปิดทีละหนึ่งลูกตัดเศษไปก่อนละกัน คือไม่มีแสงก็ไม่หวัง <laughs> ไม่มีแสงก็หวังไม่ได้ โอเค <laughs> มันหวังไม่ได้จริงๆ อ่ะ ก็ ทำใจทำใจมาเปิดไปแล้วสองฉบับเออสองฉบับนะเปิดอีกห้าสิบแปดฉบับถึงจะได้ระดับ A ขึ้นไปให้ดูอีกหนึ่งให้ดูอีกหนึ่งรอบเรียกดวงเรียกใจเรียกดวงเรียกใจจงมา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 เปิดเปิดรับซับเวอร์ แต่ไม่มา <laughs> เปิดรับซับแต่ไม่มา โอเคของอะไรเนี่ยเต้นรำของ ของศาสตราจารย์เหรอมีแล้วด้วยนะประเด็น อ่ะสิบลูกต่อไปอู้ทองทองอะไร ว้านี่มิทิวรีบอืม skin นี้ก็อยากได้เพราะน้องสวยมากสวยจริงๆนะอืม ดูเหมือนเป็นแมลงน้อยตัวละน้อยน่ารักน่ารักอ่ะ อืมความสวยอ่ะก็อีกห้าสิบแปดเออห้าสิบสามฉบับถึงได้ระดับ A ขึ้นไปแต่เปิดสิบฉบับแล้วก็คือไม่ได้อะไรเลย โปรด support ผู้หญิงคนนี้ด้วยค่ะโปรด support ผู้หญิงคนนี้ด้วยค่ะ จี เอ็ม โปรด support ผู้หญิงคนนี้ด้วยค่ะ <laughs> เออ โอเคเกมบอกว่า support หน้าเธอแหละ <laughs> ไม่มีอะไรออกเลยเงียบกิ๊บไม่มีอะไรออกเลยอ่ะเหลือยี่สิบลูกเองนะสี่เข็มจงออกมา โอ้โห <laughs> สี่เข็มมันเข็มจริงๆ เดฟเอ่ยเดฟใจอะไรนั่น <laughs> เกาะนิรันดร์ของนักโทษสีขาวซะขนาดนี้ดูน่าเกลียดจังเลย อ่ะก็สิบลูกสุดท้ายจะได้สักอันหนึ่งไหม skin ทองอ่ะ หรือไม่ก็ skin เอ่อของบูเกตก็ได้นะยาหมายเลขยี่สิบหกอ่ะเอามาสะสมเล่นๆก็ได้นะอ่ะต่อไปหุ้ยทองทองไหน อ่าตัวซ้ำเออปวด support ผู้หญิงคนนี้ด้วยกัน นี่ <laughs> คนสวยได้กล่าวไว้มาทำไมวะเนี่ยโอ้โห แล้ว <laughs> เกลือเกลือเกลือแรงมากเพชรเออเพชรม่วงฉันเด้งมาประมาณสามหมื่นแล้วตอนนี้อ่ะก็มาเปิดของลูกแก้ว ลูกแก้ว season กันบ้างดีกว่านะทุกคน อ่ะลูกแก้ว season ก็อันนี้เป็นของลูกแก้วสิบเจ็ดลูกเนอะเปอร์เซ็นต์ออกอยู่ที่ ศูนย์จุดห้าศูนย์เปอร์เซ็นต์ นะก็เปอร์เซ็นต์น้อยต่ำเตี้ยเลื่อยดินมาก อ่ะสำหรับสิบเจ็ดลูกก็เปิดไปก่อนเลยนะทีละหนึ่งลูก ตัดเศษตัดเศษ เออ เพื่อ ฝังศพใครเอ่ยคุณหนู อ่ะก็ ให้ดูอีกทีหนึ่ง สวยนะสวยมากอ่ะอันนี้ก็ของนักเชิดหุ่นเนอะ แล้วก็ของเอ็นนึงก็เป็นของป้าของเสมียนอะสวยแต่ละอย่างสวยนะแต่จะออกไหม <laughs> จะออกไหมก็อีกเรื่องนึงเราน่าจะได้หนึ่งอันแล้วแหละ โอเค พี่ พี่นักสำรวจแร่เป็นอะไรกับเรามากไหมเนี่ย โอ้นี่ของอะไรเนี่ยฮะของแกะขาเป๋โอ้มาทำไม เราจะได้สักอันหนึ่งไหมจากเออเปอร์เซ็นต์ rate ตู้อันเนี้ยทุกคน ชืบ <laughs> คือมันเกลือน่ะมัน อ่อมแรงมากชึบ เดี๋ยวเปิดสิบลูกสุดท้ายไปเลยแล้วกันนะถ้าเปิดเสร็จเสร็จแล้ว นอนเล่นให้ไปนอนพักผ่อนซะนะ โอ้ไม่ได้อะไรเลยเหรอเศษบือส้มจุดอะไรดินปืนเหรออ่ะสิบลูกสุดท้ายเปิดไปเลยหนึ่งทีอู้ทองเครื่องประดับทอง อ่าไม่เป็นไรไม่เป็นไรของนักเชิดหุ่นพันธนาก็เราเป็นเมนอยู่นะก็เอามาได้ก็ดีเหมือนกันโอเคอันนี้ก็เป็นเป็นลูกแก้วของซีซั่นแรกเหมือนกันนะแต่ว่าเปอร์เซ็นต์ที่ออกเปอร์เซ็นต์จะสูงกว่านะเป็น ศูนย์จุดหกเปอร์เซ็นต์ นะตู้เมื่อกี้ ศูนย์จุดห้า ส่วนอันนี้ก็เป็นเท่าไหร่นะ ศูนย์ เอ่อ ศูนย์จุดหกห้า เพิ่มมาอย่างละนิดอย่างละหน่อยเวอร์ <laughs> อ่ะก็เปิดทีละอันนี้ไปก่อนแล้วนะเพราะอันนี้มันเปอร์เซ็นต์ออกน้อยกว่าก็สี่สิบเจ็ดลูกปึ้งเขาเออ ทองทองอะไร หา <laughs> คุณพี่ <laughs> มันจะซ้ำทุกอย่างไม่ได้นะ <laughs> อะไรกันเนี่ย skin ก็ซ้ำเครื่องประดับก็ซ้ำไม่เป็นไร คงต้องเป็นแล้วแหละเดินไปหากับพักเหรอโอ้แล้วมีแล้วด้วยนะบูท โอเคเหลือยี่สิบเจ็ดฉบับก็ไม่ได้อะไรเลยได้ของซ้ำมาหนึ่งแมตช์ โห <laughs> มีแต่ของมีแล้วว่าอ่ะสิบเจ็ดฉบับสุดท้ายสิบไปเลยหาทองทองทอง โอ้ของเสมียนนะทำไมไม่เป็นของทองไปเลยล่ะโหแต่ก็ไม่เป็นไรอันนี้สวยอยู่นะไปดูรูปเออไปดูคลิปมาก็สวยอยู่นะสำหรับเครื่องประดับอันนี้อ่ะเจ็ดลูกอุ้ยอุ้ยอะไรอ่ะ หา <laughs> บูด บูด เออสามอันสามอัน แรงเกินมามาดูที่ตู้นี้กันก่อนดีกว่านะมีอยู่ประมาณสิบห้าลูกก็ ศูนย์จุดหกห้า นะก็ภาวนาภาวใจจงออกมาเถอะ <laughs> ลูกแรกก็ไม่มาเลยอ่ะมาลูกต่อไป บัว โอเคเกลือ อ่ะต่อไปบัว เกลือมันเกลือแรงมากคือซีซั่นนี้ฉันเกลือแรงมาก <laughs> เกลือแรงมาก โหถ้าใครดูคลิปเก่าๆในการสุ่มไอเดนของฉันนะจะรู้เลยว่าฉันไม่เคยเกลือขนาดนี้มาก่อน skin ทองอะจำกัดคือออกมาบ่อยนะของฉันอะ โอเค <laughs> เกมมันคงบอกว่าออกไปบ่อยแล้วก็คงไม่ต้องเอาอีกแล้วเนอะช่างไปไปไหนก็ไปไปอย่างนี้ <laughs> โอ้เพชรแดงคือเพชรเกลือเด้งมาประมาณ สามหมื่นเจ็ดพัน อะสภาพอ่ะมาดูที่ตู้นี้กันดีกว่านะตู้นี้ก็ไม่ใช่ของอะไรเลยนะไม่ใช่ของซีซั่นอะไรนะเป็นเป็นแบบว่าซีซั่นเก่าๆนะทุกคนก็เป็นเครื่องประดับเก่าๆเราก็ล็อกไว้แล้วนะมี skin มีกับท่ายืนนะทุกคนอ่ะก็เปิดอันนี้ไปก่อนเลยแล้วกัน บูส อ่ะ บูส มีแต่ของบูด อ่ะบูอู้เอาอันนี้ท่ายืนนะอันนี้เป็นมันล็อกมงอยู่แล้วเราเลือกไว้อยู่แล้วนะชึบอ่ะตัดเสร็จไปพร้อมพร้อมแล้วเรามาสุ่มเครื่องประดับกันดีกว่าหวังว่าจะได้เครื่องประดับทองนะ <laughs> เปิดอีกสี่สิบเอ็ดฉบับจะได้ระดับ A ขึ้นไปชึบโอเคสิบลูกแรกก็เกลือเลยเหรอพี่ โอ้ <laughs> ความเกลือที่เหลือก็เกลืออ่ะอีกสามสิบเอ็ดฉบับ โอเค มันเกลือเรื่องเกลือไม่ใช่เรื่องล้อเล่นนะอุ๊ยต้นเรือเหรออืม สักเออ ชึบ โอ้โหบูด <laughs> บูด อ่ะก็อีกสิบเอ็ดฉบับจะจะการันตีเนี่ยหา <laughs> การันตี โอ้โหมันออกการันตี หืม อีนี่มันลายนะนะหัวหน้า ของแมทอาร์เหรอนั้นตกใจฉันก็ตกใจหน้าเธอเหมือนกันนะอีกหนึ่งอันเองอ่ะมันก็ไม่ออกให้สภาพโอเคเปิดสิบไปเลยแล้วกันนะไปก็สิบไปเลย อู้ ต้องตื่นเต้นใช่ไหมอู้ <laughs> โหแม่งออกการันตี สภาพแต่ก็ได้มาแล้ว skin ที่เราอยากได้อยู่นะอ่าโอเคเก็บใส่โอเคนะก็ เหลืออีกประมาณยี่สิบลูกเปิดเปิดไปเลยแล้วกันนะจะเหลือไว้ทำไม ใช่ไหม อู้ หูอะไรอะทองไหม ว้ายของแม่มดแดนล้างของสาวกนั่นเองนะ อืมฉันไม่เล่นน่ะแต่ว่า skin ก็ ดูน่ากลัวดูสวยดีนะ อ่ะก็เก็บสะสมเก็บสะสมอ่ะสิบลูกสุดท้ายก็เปิดเปิดไปเลย เกลือ มีใครให้เกลือกว่านี้ไหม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  อ่ะก็ อีกห้าสิบลูกถึงจะได้ถึงจะได้ระดับ S ขึ้นไป พอก่อน <laughs> คุณพี่ต้องใจเย็นก่อนนะคะพี่ อ่ะก็ประมาณนี้แล้วกันนะเดี๋ยวพาไปดู นี่เลยว่าเราได้อะไรกันบ้าง อ่ะสำหรับรูปโปรไฟล์นะ ก็มีตามนี้เลยนะก็อันแรกนะก็คือ นี่นะอันแรกก็คือของผู้ป่วยอ่าและอันต่อไปก็คือนักจิตวิทยาและอันต่อไปก็คือคนขายของเล่นแล้วก็นี่ชึบ นักคิดเก็ตเออฮือ แต่ละอย่างคือไม่ได้อยากได้ขนาดนั้นนะส่วนกรอบก็ไม่คงไม่มีอะไรหรอกอ่ะแล้วก็นี่นะ skin ที่เราได้มาทั้งหมดนะสำหรับการสุ่มในคลิปนี้คลิปอื่นนะคือได้เยอะมากแต่คลิปนี้คือแบบบูดมากไม่เคยบูดขนาดนี้มาก่อนนะก็ประมาณ <laughs> สาม skin ไม่เคยได้น้อยขนาดนี้มาก่อนเลยก็มีอันนี้นะก็ของนักชวดชุนกับแม่เอออะไรนะแอนแล้วก็ทิวริต อืม ของในลูกแก้วแบบตู้อ่ะมีแค่ skin เดียวเองนะ skin ที่เป็นของซีซั่นนี้มีแค่ skin เดียวเองนะ ก็คือของทิวลิปอะทุกคน แย่มากร้องไห้ไห่เวอร์อือบูดอะใครบูดกว่าฉันไหมก็สามารถคอมเมนต์บอกกันได้นะอ่ะแล้วก็มาดูเครื่องประดับกันดีกว่า เครื่องประดับถึงแม้ไม่ได้ทองแต่ก็ได้ของนักเชิดหุ่นกับโคเค้กของอะไรนะ ป้าเสมียนมาก็โอเคอยู่นะ โอเค แต่ถึงแม้อยากได้สีทองก็เถอะนะ บูด <laughs> แต่อีนางพรรณนาก็ออกมาประมาณ สามสี่ รอบอะ คือแบบเออ ยิ่งพูดยิ่งเจ็บใจเว้ย <laughs> บูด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 อ่ะก็ประมาณนี้แล้วกันนะทุกคน ใครที่เล่นเกมมีและสุ่มได้ อะไรกันบ้างก็สามารถคอมเมนต์บอกกันได้นะสำหรับฉันก็คือซีซั่นนี้คือเกลือเกลือยับเลยทุกคนเกลือแบบเกลือเละเทะมากอ่ะก็สำหรับคลิปนี้ก็ไปแล้วนะบ๊ายบายฝากกดไลค์กับกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะจะเป็นการขอบคุณมากๆเลยนะทุกคนอ่ะแล้วก็มีคลิปเล่นเกมนะในอนาคตคือจะลงแน่ๆแต่ว่าขอเวลาตัดก่อนนะทุกคนตัดก่อนทุกคนต้องใจเย็นนะสำหรับเกม Identity V ก็ไปแล้วนะบ๊ายบายขอให้ทุกคนโชคดีกับทุกเกมที่เกมที่เล่นกันนะไม่ว่าเกมเศรษฐีหรือเกม Iden นะไปแล้วนะบ๊ายบาย